น้องไอวาและน้องอัญญาเทียบชัดๆคนนี้หน้าเหมือนใครเรียกได้ว่าออกมาลืมตาดูโลกแจกความน่ารักสดใสให้กับพี่ป้าน้าอาสำหรับน้องไอวาและน้องอัญญาลูกสาวฝาแฝดของคุณบีมกวีและคุณออยอฏิพรณ์และเป็นน้องสาวของพี่ธีพี่พีที่ได้ยนโฉมกันเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมางานนี้พ่อบีมและแม่ออยเนี่ยก็ยังได้สร้างอินสตาแกรมของลูกสาวฝาแฝดอย่างน้องไอวาและน้องอัญญาให้พี่ป้าน้าอาได้ตาม follow กันอีกด้วยพร้อมยังเผยชื่อวันเดือนปีเกิดของลูกสาวด้วยนอกจากนี้พ่อบีมและแม่ออยก็ได้เผยความน่ารักของพี่น้องอย่างพี่ทีพี่พีและน้องสาวฝาแฝดที่ทั้งกอดทั้งหอมน้องสาวแบบเห่อสุดๆไปเลยและนอกจากนี้ก็ยังเห็นเลยว่าน้องคนไหนเนี่ยหน้าคล้ายพี่ๆบ้างเป็นขวัญใจพี่ๆมากเลยจริงๆนั่นเองละค่ะ